สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กตู่ซัด ไม่อยากยุ่ง เอาเรื่องรัฐประหารมาหาเสียง ย้ำ ตนก็ไม่อยากทำ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ให้สัมภาษณ์หลังเป็นประธานประชุมคณะรัฐมนตรี กรณีการหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสมาชิกสภากรุงเทพมหานครหรือสก.นำเรื่องการรัฐประหารมาพูดเหมือนปลุกกระแสในขณะนี้ว่าไม่มีหรอกผมก็ไม่อยากทำ การหาเสียงประเด็นนี้ก็เป็นเรื่องของเขา ตนไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้อง อีกทั้งตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพ แค่มีเพียงสิทธิ์หนึ่งเสียง ที่จะไปเลือกเท่านั้นน่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดมาถ้าใครพูดย้อน เรื่องเก่าก็กลับไปดูเรื่องเก่าๆมาด้วยก็แล้วกันว่า ได้ทำอะไรกันไปแล้วบ้างของแต่ละคน เมื่อถามว่าตั้งข้อสังเกตหรือไม่เพราะเหตุใดจึงมีการหยิบยกเรื่องของการรัฐประหารมาพูดในช่วงนี้พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ก็อย่าไปสนใจสิ พร้อมย้อนถามว่าแล้วใครจะไปรัฐประหาร ใครจะทำล่ะ ที่ผ่านมาน่ะเขาทำกันเมื่อไหร่ ทำเพราะอะไรย้อนกลับไปดูพฤติกรรมสมัยก่อนก็แล้วกัน ถ้าใครจะว่าแล้วบ้านเมืองอยู่มาถึงวันนี้ได้ สงบแบบนี้มันเพราะอะไร แล้วใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นอีกหรือ ไม่มีหรอก ผมก็ไม่อยากทำ ในช่วงท้ายก่อนกลับขึ้นไปอย่างห้องทำงานตึกไทยคู่ฟ้า ผู้สื่อข่าวถามว่าจะสยบข่าวลือการย้ายผบ.ทบ.ในช่วงปลายปี พลเอกประยุทธ์กล่าวว่า ยังไม่ถึงเวลาความคืบหน้าล่าสุด สุทินโว เพื่อไทยแลนด์สไลด์แน่ ไม่หวั่นโดนปฏิวัติอีก เชื่ออุ๊งอิ๊ง ไม่ใช่เงื่อนไข คุณสุทินคลังแสง สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย ในฐานะประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน วิปฝ่ายค้าน กล่าวถึงการจัดงานครอบครัวเพื่อไทยที่จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า ถือว่ากระแสของพรรคเพื่อไทยบวกขึ้นเรื่อยๆ โอกาสที่พรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์ สสเกินครึ่ง ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปมีมากขึ้น แต่ก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบบริบทต่างๆ เช่น กฎหมายลูก รวมถึงต้องประเมินแนวต้านและคู่แข่งของเราด้วย ว่าจะมาไม้ไหน แต่เราเชื่อว่ากระแสเพื่อไทยดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถามว่ากังวลหรือไม่ ว่าหากพรรคเพื่อไทยชนะแลนสไลด์ อาจลงเอยด้วยการปฏิวัติอีกรอบ คุณสุทินกล่าวว่า จะเอาเหตุผลอะไรมาปฏิวัติ ทั้งนี้เรื่องของการปฏิวัติไม่เคยล้าสมัย คนไทยพูดเรื่องนี้อยู่ตลอด แต่ถามว่า ผู้มีอำนาจจะเอาเหตุผลอะไรมาปฏิวัติ คุณจะตอบคนทั้งโลกว่าอย่างไร เชื่อว่าครั้งนี้ผู้มีอำนาจไม่สามารถเต้าเรื่องมาปฏิวัติเพื่อยึดอำนาจได้อีกแล้ว เมื่อถามว่าการเข้ามาของนางสาวแพทองธารชินวัตร ประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วม และนวัตกรรมและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยในฐานะบุตรสาวคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีจะถูกใช้เป็นเงื่อนไข ได้หรือไม่นั้น คุณสุทินกล่าวว่า อาจจะรู้สึกไม่ชอบหรือหมั่นไส้ แต่ในทางกฎหมายหรือหลักสิทธิมนุษยชน คุณจะมาขัดขวางการเข้ามาทำหน้าที่ของนางสาวแพทองธารไม่ได้ และเชื่อว่านางสาวแพทองธารจะไม่ใช่เงื่อนไขสำคัญหรือใช้เป็นเหตุผลในการยึดอำนาจ ความคืบหน้า ปมประเด็นว่าด้วยรัฐประหาร ผลสะเทือนเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร เป็นความแตกต่างที่สามารถเข้าใจได้ ไม่ว่าจะมองจากด้านของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร หรือนายสกลธีภัททิยกุล ประการที่หนึ่ง เพราะนายสกลธีภัททิยกุลเป็นบุตรของพลเอกวินัยภัททิยกุล ซึ่งเคยเป็นปลัดกระทรวงกลาโหม และเคยเป็นเลขาธิการคมช.ซึ่งมีบทบาทในการรัฐประหารในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ประการที่สอง เพราะนายสกลธีภัททิยกุลเคยร่วมอยู่ในมวลมหาประชาชน กปปส.ซึ่งมีบทบาทในการปูทางสร้างเงื่อนไขให้กับการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด เกิดขึ้น ประการที่สาม เพราะภายหลังการรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด นายสกลธี ภัททิยกุลและเพื่อนจากพรรคประชาธิปัตย์ได้เข้าร่วมในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อันนำไปสู่การร่วมในการก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐ อันไม่เพียงแต่ทำให้พวกเขาได้เป็นรัฐมนตรี หากนายสกลธีภัททิยกุลยังได้รับตำแหน่งเป็นรองผู้ว่ากรุงเทพ พื้นฐานความสัมพันธ์ทางการเมืองเช่นนี้ทำให้ท่าทีการตอบของนายสกลธีภัททิยกุลออกมาก้ำๆกึ่งๆไม่เด็ดขาด เมื่อท่าทีของนายสกลธีภัททิยกุลถูกรัดรึงไว้ด้วยความสัมพันธ์และผลประโยชน์ทางการเมืองจึงนำไปสู่การแยกจำแนกอย่างเด่นชัดในสองจุดยืนซึ่งแตกต่างกัน นายสกลธีภัททิยกุลแบ่งรับแบ่งสู้ ขณะที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรปัดปฏิเสธรัฐประหารอย่างสิ้นเชิง ไม่เพียงปฏิเสธหากยังประณามการรัฐประหารอย่างถึงแก่น ท่าทีและการตอบคำถามของนายสกลธีภัททิยกุลเมื่อปรากฏพร้อมกับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรจึงนำไปสู่การแบ่งขั้ว ในทางความคิดและในทางการเมืองอย่างเด่นชัด ความเด่นชัดนี้จะมีผลหรือไม่ต่อการตัดสินใจของชาวกรุงเทพมหานครในการเลือกหรือไม่เลือก คำตอบจะเห็นอย่างเป็นรูปธรรมในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ระยะเวลาก่อนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม จึงเป็นระยะเวลาอันทรงความหมายอย่างยิ่งในทางการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการพูด ล้วนส่งผลสะเทือนทั้งสิ้น ทุกอย่างดำเนินไปอย่างสัมพันธ์กับรากฐาน และที่มาไม่ว่าจะมองผ่านนายสกลธีภัททิยกุล ไม่ว่าจะมองผ่านนายวิโรจน์ลักขณาอดิศร ล้วนมิอาจหลบเลี่ยงได้ เป็นไปตามกฎแห่งกรรม เป็นไปตามหลักกรรมใดใครก่อ ความคืบหน้าล่าสุด เลวร้ายที่สุด อาจารย์ปริญญาอัด รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ชี้ ต้องตัดอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรี อาจารย์ปริญญาอัด รัฐธรรมนูญปี หกสิบ เลวร้ายที่สุด ชี้ ต้องยกเลิกมาตรา สองเจ็ดสอง ตัดอำนาจสวเลือกนายกรัฐมนตรี อย่างเร่งด่วน ก่อนเลือกตั้ง ด้านจตุพร เชื่อมาตรา สองเจ็ดสอง แก้ยาก ไม่มีใครอยากลดอำนาจของตัวเอง ปลุกประชาชน กล้าลงดาบนักการเมือง เข้าคอกเผด็จการ เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลานกิจกรรมใต้อาคาร ศิลาบาท มหาวิทยาลัยรามคำแหง เครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตย ได้จัดกิจกรรม รำลึก สามสิบ ปีพฤษภาธมิฬ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยมีทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ทยอยขึ้นเวที กล่าวรำลึกเหตุการณ์ ก่อนจะมีการเสวนาในเรื่องของรัฐธรรมนูญต้องมาจากประชาชน โดยมีตำรวจจากสน.หัวหมากมาร่วมสังเกตการณ์ คุณปริญญา เทวานฤมิตร อาจารย์คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กล่าวตอนหนึ่ง ในการเสวนาว่า จากอดีตจนถึงปัจจุบัน เรามีรัฐธรรมนูญมาแล้วหลายฉบับ แต่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ถือว่ามีความเลวร้ายที่สุด เพราะให้อำนาจสวในการเลือกนายกได้ อีกทั้งยังมีการเขียนเอาไว้ ให้มีการแก้ไขได้ยากที่สุด ทั้งนี้หากย้อนไปในการทำประชามติรัฐธรรมนูญปี หกสิบ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวว่าจะไม่มีการสืบทอดอำนาจ ขอให้การรับร่างรัฐธรรมนูญไปก่อน แต่ตอนนี้น่ะเหลือเพียง สาม เดือนก็จะอยู่ในตำแหน่งครบ แปด ปี คุณปริญญากล่าวต่ออีกว่าจะเห็นว่าการสรุปบทเรียนของฝ่ายเผด็จการ จะแตกต่างจากฝ่ายประชาธิปไตยโดยรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นายมีชัย ฤชุพันธ์ ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญถูกแก้ไขไปหลายมาตราดังนั้น พอมาเป็นฉบับปัจจุบันปี หกสิบ จึงยกร่างเอาไว้ให้แก้ไขได้ยากจนแทบจะไม่สามารถแก้ไขได้เลย เพราะ การจะแก้ไขจะต้องใช้เสียงของสวหนึ่งในสาม ซึ่งถ้าเป็นสวที่มาจากการเลือกตั้งจริงๆ คงไม่ใช่เรื่องยาก แต่นี่เป็นสวที่มาจากการลากตั้ง คสช.ไม่ไฟเขียวก็ไม่สามารถแก้ได้ จากนี้สิ่งที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง คือการแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง ตัดอำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรี ส่วนการจะแก้ไขตรงไหนนั้น ผมคิดว่าร่างใหม่ดีกว่า เชื่อว่าโอกาสจะเปิดอีกครั้ง เมื่อสวชุดนี้หมดอำนาจในสองปีข้างหน้า ก็ร่างใหม่ทั้งฉบับ และขอให้เป็นฉบับสุดท้าย โดยฝ่ายประชาธิปไตยจะต้องสรุปบทเรียน โดยคิดแบบฝ่ายเผด็จการคือ ยกร่างอย่างไรเพื่อไม่ให้มีการฉีกรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นอีก ทั้งนี้เผด็จการจะปกครองเราไม่ได้ หากเราปกครองตัวเองเป็น ซึ่งผมเชื่อว่าประชาธิปไตยกลับมาแน่ เพราะประชาชนมีความตื่นตัว แม้วันนี้ทุกอย่างจะถอยหลังไปมาก